กศสบายดีสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพพนาอาุกทานนะทางฝั่งไทยฝั่งลาเรากต่ังประเทศพี่น้องจ้ากปดีดเชียวกระเทียมพี่น้องไปเอาสุกอโต้ลงหอมลงเย็นพ่อแม่พี่น้องตามช่องนดี๋ยวจะทำแบบแรกตามช่องไกำลังเตรียมการ เด sure ี๋ยวน้ right, uh ําลงก่อนอาน้ําลงก่อนอันนี้เตรียมจะไปขายบ่เตียงดีโดกับน้ําพี่น้องเอ้ยเตรียมของไปขายดีน้องนางสร้างน้ําโอ้ยส่วนเอายิงจ่อยนําไปไปเอจนระถิดเป็นเสียงบ่อันเป็นอันบวดเท้านี่ยังบ่ทันพอเนาะอีไป เลียนปีต้งมสาข่าห้องกู่เด้เฮ้ยเศร้าั <c oughs> งเตรียมการพี่น้องจ้าจนเพืนอกระเลื่อนซบเทิงพนที่นะพี่น้องหลดกะจอดรออยู่พูดเป็นองเร้หลดกันได้ขูดคนกะเนี่ไปมัานหนี่ยละไรพี่น้องบไรกันได้เนาะ อีสเน่มาเห็นหน้าตั้งนานเอฟซีคิดถึงไหมคะมาาน,นี่ว่ามีข่าวดีหรือ,อยังยังไหมคะหรือ,อยังยังหรือม,มีแล้วยังเอเอฮะแบวมีประจำอยู่หกพี่น้องจา้าตามไปไลฟ์หกแบบว่าสัต่องเดือนเด็กเ่อ เผื่ให้ยสิ้นห้พอดแล้วพี่น้องเนาะพี่น้องกำลังเตรียมสีเขื่อนซุบของนาะพี่น้องเนาะเมคาวสามสี่องค์เนาะพี่เนาะพามกับยิงจ่อยนะครับพามสามคนพี่น้องจัวจักองนะสามสี่หาองเออจัวหาองค์พี่เนาะพามสามเมคาวเมคาวสามหรือสี่ ออถือว่าพอแพงเพนไปแห้เด้อบรรดาลูกหานเอาญาตินอกนอ่ถือว่าออกไปเอาเอ่ถือว่าเพื่ดนีงานงานเออเอาถือว่าลงเจานะพี่น้องต่างๆนอ่เอาบ้านเอ่เอ่อกระิบวรายบดาพี่น้องเลยไล่มองไปไล่มองไป คือว่าไปเออตอนตอนขึ้นรถไปเด้อไปเห็นเครื่องระหน้าปญิญญาขึ้นรถแต่อนก็ได้ยังนทำทุบาถีงก็ได้ไปถ่ายยวนหน้าทานคำผุดเออไปถ่ายยู่หน้าทานคำผุดอยู่นในดำมองจุง้จงยังนพี่น้องเลยเออพี่น้องเขาน้ัจจุบันนี้ก,กับกำลังเข้าพี่น้องเขา้าประตูาทาง,ขงเขา่าเทียงแต่งโหลดใช่เออแล้วก็คบูเข้าในแรงโคกิ้ว สนันเาพีจันหยานมาจังเลยเนาะเพี่สั่งมากมิดยานมานาเจสายเดกอยู่กั้พี่ภาษาเว่าปีใหม่กินกันอย่างนั้นเนาะ เอเคื <Es> ่อ sure <laughs> uh, well, ่ิกีนรถต่อไสห้างกันป่าเออเอาเปนาเป็นไรสาบาาเออสาบเอาไอนที่ถึงศุกด้ภาษาประจำเบเน่ะสวรรค์สันทาได้ยืมคำเอยพบาผลไม้บ่กหัวหางเอาหัวตีนขมายอยู่บ่

แม่คนเป็นอะไรไปดอกแตาเสือสีขาวพอที่แท็กกระลุกมาได้เลยจะเก่าแต่ละงานบ่เคยขาดไป้อกคุณมาซอยจมซอยย่อ thịt nấm lắng thịt lắng ồ chào ông kia đây con bò lái đó mất thân đấy. สองงานบะแมนย่างบ้านหมูนะสนีเอออย่างบ้านำหมูนะเขาว่ากระลาทงเขามาบ่้กาษงไบอเลยเฮ้ยข้าม้าฮังาษงเขามะโตขึนเทิ้งหละเอาไว้สนี โอ้ยอย่างน้ำามูนี่แหละคนน่อยเดียวหนึ่งเนาะพี่น้องเยาิาลูนี่ได้คนน้เน เาขึ้นแล้วไมแบบอีซี่กูขึ้นตะข่าบสันไปอีซีไปอ้อ <c oughs> อืออีนาวมั้งโหแซ่บยั้งเลยนี่น่ะะมะขึ้นในอีซี่แล้วห่อนดาก ต้นกะมะลวงพะรายพี he, ่น้องเลยบมาซับนี่เอาให้น้ำเล่กับปู๊ขี่รถจักรน้ำแน่หูยางน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะจ้องทมมติใครทำอะไรน

ลนมาใส่คนอุ้ยตกใจเบิรตะเก่าคือึ้มาแหลนผ่าน,นาเนาะเด็กกวงเี่นอ้อยเล็กงวัว94เจ็ดสี่ตะเกาคืขึ้นบมาตื่นเนะนี่มีสีออกแน่ๆเลย อันนี้หัวแลนมาใส่คนแลจังลลังคนอนะววนลที่จริงให้หนีก็นให่กลางห่างท่านพี่น้องเลยก็ใส่อยู่ไหวไหววันสงการบเหนือบูสิดมาแห่สการส่งสการวันสงการได้มาส่งสการ

แดดแห้งเกือบตายพี่น้องเนื้อเกือบเอาชีวิตบอลล็อตจะคล้องกันได้กลิ่นยังเคยฉนี้มึงได้กลิ่นเยอะกลิ่นน้ำหอมบ่มึงได้กลิ่นเยอะอือืมเดี๋ยวบรรยากาศในงานหอดปราสาพี่น้องขู่พ่นกระสีบอลลวงบอลายนะพี่เนาะเนาะ อยู่ตามป่าไปพี่ดอยเฮ้ยไปอยู่ผุ่ปัสสนีปะปวือยากทานจะเอาขึ้นเอาพเมมขึ้นต่างกองพะเพิงอะไรพี่ดอย เฮ็ดซ yeah. oh, oh, ําบีกําลังออกมันเอาเห็ดกับปลานี้เอ้ยเฮาจมางานศพแม่ใหญ่มื้อนี้เขาเก็บเห็ดละงอแ่นี้เอ้าเดยป่าทางเนือน่ะาปังปะ้นเล่างกียมสิวางผักเฟืงพี่น้องเอ้ยโดยต่อให้มนต ต่อก็แม่ลวดเมือนน่หอมพี้องเลยต่อคนปนยังลวนโอ้ยไป่วแ่ลน้ายไปไปดีไปเกิดเป็นเทวดาผู้บาตเลยเยาเอาพญาพญาเอาไปนำแม่แม่ไปเกิดแบบขาว

พันเลพยญญาบาลเถาโยกปเขาไปลูกได้นะสองที่เพอนวหนึ่หาเดก้องพานซ้ายน้องพี่น,อน้อ,ขของเอาะอหอแม่เ้าขอเขาเอ้ยแม่เาา้าหลักจัวเป็นทรงลาโบเป็นสวันเถื่อจุด่าเนาะพี่น,น้องเอาะมออมือมือเป็นรอยได้มอ ແດ່ເຮົາຈະຈັດງານຄະນະງານຄິດສົບຂອງບາໂບານຊາຍນາະພີນ້ອງເນາດເພື່ນໃກ້ກັນພີນ້ เดีหย่อยไคชิอ้าอันอันนาเนเขาไปว่างตอนไหนน่ จังหน่อยบ่โ huh. อ้ยย uh ืนจับเดียพี่น้องากระบาศอ่าาจะเป็นหูสุ้ายอไดีพี่น้องอาจจะเป็นหูตสุาไอได้อือคือนะลูกกะชติบ่ดีเนาะนั่งเต่อบรบุบมากกับพเจ้ากับ่อยัสามตีบ่บมหัวหลน มั่างอย่างมาทางล่างมันคือแบบจค่จเคยมันบวชชี้่น้น้ำไปจับอมาะไรกัน้องสาวก็หายค่นีน ลาแล้วด้วยพี่น้องด้วยน้อยซัมเนสาก <c oughs> อนบุทยบ่าเขาเนะี่ยขอีบหน่อยพี่น้องจ้าลูกไป